ผ่านไปถึง สี่สิบ ปี บัดนี้ฝันของชาวเกาหลีทั่วทั้งประเทศกำลังใกล้เป็นจริงขึ้นมาทุกทีแล้วครับ
ต้องรีบหนีจากที่นี่เดี๋ยวนี้
The emergency destruct system is now activated.
Six, five, four, three, two, one.
สัตว์นรก สองหมื่น โยชน์ ครั้งแรกสุดระทึกกับภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสามมิติเรื่องแรกของเกาหลี ผลงาน Special Effect สุดอลังการจากทีมผู้สร้าง The Host อสูรนรกกลายพันธุ์ สัตว์นรก สองหมื่น โยชน์ หนึ่งธันวาคมนี้ ในระบบดิจิตอลสามมิติ